สวัสดีจ้า มื้อนี้สมรพาเพลินกับพาทีมงานมาหาเก็บผักบุ้งจ้า จักสิได้หน่อยได้หลาย ออกมาทงหน้าจ้า ไปไปเบิ่งน้ำกันจ้า เวลาผักบุ้งก็เก็บเอาน้ำมูนี่แหละ ยอดอวบๆยอดอวบ เก็บไว้ไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง
งามอยู่ งามอยู่ ได้หลายอยู่ หลายอยู่พอได้กินนี่ล่ะ
ได้กำนึงแล้วจ้ากำนึงแล้ว เอาไปผัดแน่กินกับตำบักหุ่งแน่ ผักบุ้งโคกบ่มีน้ำ แต่ก็งามอยู่ มาเด้อพี่น้องมาเก็บผักบุ้งน้ำกัน เอาว่ามันหน่อยๆก็ได้หลายเติบตัวล่ะ
เก็บไปเบิดเลย
หลายอยู่เด้อ
คิดว่าสิเบิดทันที แต่มื้อนั้นนั้นบ่มีฮอดปานนี้มาเก็บให้แน่
เอาเพ่นเอา ไปหาบางไม้ไปทั้งพูนทั้งพูน
ก็ผักบุ้งปอดที่ดีเลยนะ
หลายบ่ส้นนี่
หลายแล้วฮะเพียบเลยในป่าหญ้า
เออยอดอวบๆเนาะ
เออเพียบ แต่ละยอดนี่โอ้ย
อืม
คักว่ะ
ผักผักบุ้งกับหญ้าก็ซ้ำๆกันล่ะพี่น้องแต่ว่ายอดงามงาม
พี่ละ
เออ
ยอดหนึ่งเฮียอันหมู่นั่นนี่แน่เฮีย
เออยอดนี่อวบคักเนาะเด็ดเอาเด็ดเอาไปกินกับตำบักหุ่ง
อวบเลย มันอยู่ป่าขี้ของมันเนาะ
อืม
อืม แต่ยอดพู้นน่ะ
เอาเก็บเอา ไปแต่กินมือละเล็กมือละน้อย เสียงนกกับห้องดีดีติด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 อยู่นกก็ได้
อ๋ออยู่ทุ่งนาเด้
ได้ยินว่าพี่น้อง
บรรยากาศทุ่งนา
น่ะเสียงนกน่ะ บรรยากาศทงหน้าหุ่นมันบินอยู่หุ่น เบิ่งยอดนี่ อวบอวบ ผักบุ้งมันอยู่ ในป่าหญ้า บ่มีน้ำดอกแต่ว่าหั้งมีผักบุ้งแปลกงามอยู่เป็นจั่งใดทางนี้คือเงียบแท้
ได้หลาย
บรรยากาศซ้ำทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้อง เสียงธรรมชาติ เสียงนกวิววิวอยู่โอ้สะออนมันก็เกิดอันแซมกันอยู่น้ำหญ้านี่แหละพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยอดอวบๆเนี่ยพุ่นน่ะเออยอดอวบๆอวบๆเก็บไว้เดี๋ยวไปกินกับตำพี่บักฮุ่งพี่น้องเอ้ยกินตำบักฮุ่งเป็นหลักแหละ
ผัดก็ได้หวานดีกรอบ
อืม ใส่เบิ่งดูหันมาให้พี่น้องเบิ่งดู
นี่แล้ว
โอ้เพื่อได้หลายเติบแล้วพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึ่งผลแล้วเนาะเฮาเก็บหลายปะนี่
เก็บกันกินนะว่ากันเก็บหลายเด้อสุเจียก็มาเก็บจั่งซี้ล่ะ
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง
เอาคือบ่เอาตะแกรงอันนั้น
โอ้ยนกพี่น้องอยากให้พี่น้องเห็นนก
บ่ หัว
เสียงธรรมชาติจี้เจ้าจี้เจ้าจี้เจ้าอยู่โอ้เอาถุงปุ๋ยนี่กับพ่อละมั้งเฮายัดแล้วเอาอีกจักหน่อย
ยอดนี่
เอา
งามดีแท้
มาหอดหมองเสียดายพี่น้องเก็บต่อยจักหน่อยก่อนมียอดสวยๆสลายอยู่เนาะ
งามเนี่ยยอดนั้นอวบ
อืมน้ำบ่มีแต่ว่าอันผักบุ้งหม่องนี้งามพี่น้อง
มันเป็นขี้มันเด้
เออผักบุ้งหม่องนี้งาม
เรากองมันกองขี้มัน
มันเป็นปุ๋ยมันมีปุ๋ย
ถ้าฝนตกมางามกว่านี้อีกเฮ้ยเบิ่งบ่ได้แล้วนี่
เห็นปะเนี่ยยอดผักบุ้งแซมอยู่กับหญ้านี่
หม้องนี้ล่ะเก็บไว้ให้กินเทื่อๆก็ได้
นั่นน่ะ ตะกี้ก็มาเก็บแถวนี้ล่ะว่าติ
นี่แหล้วหม้องนี้ล่ะโลด
อืมทีมงานว่ามาเก็บแถวนี้ล่ะว่าซั่น
ฝนตกมางามคัก
ฝนตกมานี่งามหลายเพิ่นว่าก็สิงามอยู่น่ะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอันขนาดเฮามาแล้งๆก็ยังมีอยู่แหม
เมื่อกี้มันมีผักบุ้งจักหน่อยเลยเด้อนี่อันมาเทื่อหนึ่งแล้วอันนี้มันขึ้นมาหลายแล้ว
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องรอบๆ นี่ละจ้าก็สิประมาณนี้แหละบรรยากาศรอบๆที่ทีมงาน สมรพาเพลินมาเก็บผักก็ได้ จะได้ดงหญ้าว่าซะไป ผู้บ่ฮู้ก็สิ บ่คิดว่าสิมีผักบุ้งหรอจ้า แต่มันก็มี บัดเข้ามาแล้วเนี่ยบ่อึด หลายหลาย ได้ผักบุ้งพอแล้วพี่น้องกำลังสิกลับแล้วล่ะ ทีมงานก็เริ่มย่างกลับแล้ว ทีมงานผู้หนึ่งก็แม่น้องทีมละจ้า กำลังเริ่มกลับแล้วล่ะเราถือถุงสัมภาระ มาฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำกันบัดนี้ นี่ล่ะ ผักที่ไปเก็บมา มามากินข้าวน้ำกันก็ตำบักหุ่ง แกงน้ำใหม่พี่น้อง เอากินให้พี่น้องมึงแน่เลยผักบุ้ง
หวานกรอบดีจัง
ผักบุ้งจากที่ไปเก็บมาล่ะ
มันนัวนัวบ่
เนี่ย
มันบ่เห็นถึงบ่ล่ะ
แล้วเอาน้ำใส่
กินหมูกระทะแล้ว
อืม
หมูกระทะเนี่ย
เนี่ย
ผักบุ้ง
นัว
กินหมูไทยก็สิ
อืม
บอกซื้อๆไปว่าสิกิน
หาได้อืม
หน่อใหม่อ่อนดีดีมันถือฝนมันจะเปรี้ยวมาบางหนึ่งนี่เด่น
กินข้าวอิ่มแล้วทีมงานว่าหาของหวานมากินบักทุเรียนพี่น้อง แต่เบิ่ง ครั้งแรกในชีวิตมันมาปอก ครั้งแรกในชีวิตของแม่น้องทีมจ้า เบิ่งไปเรื่อยๆเออ
เพื่อเพื่อได้เป็นแม่ค้า โอ้ยมีดเพิ่นต้องคมกว่านี้
มาเลยจัง
<laughs> เอาแกะแกะช่วยกัน เราจะเอามีดเออเออ
เออเจ้าของบริพาหนีมันมันมีทางของมันอยู่ในงานออก
สิกินหมกเงาะทาหรอกพี่น้อง <laughs> ข้าวอิ่มแล้ว
โอ้บ่คือดอก
เนี่ย
บ่คือดอก
แล้วก็เฮ็ดไป ให้กำลังใจถาวรกับกับแม่น้องทีมนะเด้อจ้าพ่อน้องทีมกับแม่น้องทีมแกะบักทุเรียน
เนี่ย
เป็นไงอ่ะ
ได้ได้กินอยู่ดอกเบิ่งทรง
เอาอีเตี้ย มันเข้าไป
แมวเข้าบ้านแมวเข้าบ้านนะกินนี่
ได้แล้ว
อืม
เหลืออีกอยู่หนึ่งคูหนึ่ง
แมวยางเขาในบ้านพี่น้อง
อ้าวนี่เด้อันนี้มันแนวเสริมมันวะ
อะไรล่ะ
อันคู่เสริมมัน กินไปเบิดต้น
เป็นตาประสบความสำเร็จอยู่บ่ เพิ่นสิปอกให้บ่ปอกพี่น้องเอามาปอกเอง มาลองเบิ่งเฮาสิฮู้รอบต่อไปมันปอกยากเฮาก็ให้เพิ่นปอกให้เลยบัดนี้เฮารู้แล้ว
บ่ได้กินหรอกปอกบ่ได้ง่ายอยู่บ่ได้เฮ็ดยากดอกเอากินไปเลย
เอาเบิ่ง สำเร็จแล้วพี่น้องนี่ <laughs> ตัวสิแล้ว ได้สี่ผู้ แต่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมร พาเพลินในเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า
พี่ไม่ได้สวัสดีนะ